สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้มาดูเสาวรสต้นนี้ที่เราใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะทุกคนทำไมถึงเรียกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเหรอคะเพราะว่าจุลินทรีย์สามารถเจริญเติบโตได้ในแสงค่ะแล้วก็ช่วยให้ รากของพืชดูดซึมสารอาหารได้ดีนะคะแล้วก็นอกจากนี้ทำให้ดินร่วนซุยนะคะทุกคน ประหยัดปุ๋ยด้วยค่ะมาดูวิธีทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันดีกว่านะคะ สูตรนี้ใช้ไข่ไก่3ฟองค่ะทุกคนตีให้เข้ากันนะคะ ตีให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะให้ฟูๆเลยค่ะแล้วก็ ใช้นมเปรี้ยวค่ะใช้นมสูตรนี้ใช้นมเปรี้ยว1ขวดนะคะ ในนมเปรี้ยวมันจะมีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะคะทุกคนเพื่อให้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราจะทำเนี่ย ขยายตัวได้เร็วขึ้นค่ะวัตถุดิบต่อไปคือปลาร้าค่ะทุกคนปลาร้าต้มสุก ใช้5ช้อนโต๊ะนะคะเอามาผสมกัน ส่วนผสมทุกอย่างผสมกันแล้วก็ตีคนๆๆให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะทุกคนจริงๆแล้วจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามารถทำได้หลายๆสูตรเลยนะคะเพราะว่าแต่ละคนทำก็บางทีก็แล้วแต่วัตถุดิบที่มีในครัวค่ะแต่ก็ใช้ได้ผลกับต้นไม้นะคะลองทำดูเห็นหลายๆคนทำดูก็ได้ผลนะคะอย่างที่ตัวเองเคยทดลองใช้มากับต้นเสาวรสหรือว่าพืชอื่นๆก็ได้ผลจริงๆค่ะทุกคนผลิตผลงามค่ะแล้วก็รสชาติอร่อยมากผักก็ใบหวานกรอบค่ะทุกคนแตกต่างจากที่เราซื้อที่ตลาดเลยค่ะส่วนผสมทั้งหมดผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราก็มาค่อยๆตักบรรจุใส่ขวดกันเลยค่ะ1ขวดใช้1ช้อนโต๊ะนะคะทุกคนบางทีก็จะ หกนิดนึงก็จะเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ <laughs> ก็ไม่ได้ฟิกนะคะว่าเป็น1ช้อนโต๊ะพอดีเพราะว่าบางทีอาจจะไม่เท่ากันนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวออกมาแล้วสีมันก็จะแตกต่างสีจะไม่เสมอค่ะ บรรจุเสร็จแล้วได้26ขวดเล็กกับ1ขวดใหญ่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วก็นำไปตากแดดนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตทุกๆวันเลยค่ะจนถึงวันที่7นะคะที่1และวันที่2สียังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคนพอเข้าสู่วันที่3สีก็จะเริ่มเปลี่ยนนิดนึงค่ะทุกคน วันที่4แล้วว้าวว้าวว้าวเป็นสีเขียวค่ะทุกคนปกติไม่เคยทำเป็นสีเขียวค่ะ ทุกครั้งที่เคยทำก็จะได้แต่สีแดงค่ะทุกคนสีแดงแป๊ดนะคะคราวนี้ได้สีเขียวค่ะเซอร์ไพรส์ <laughs> ตื่นเต้นจัง สงสัยจะเป็นเพราะว่าเราใช้จุลินทรีย์นะคะ ทุกคนจุลินทรีย์ที่อยู่ในนมเปรี้ยวอะค่ะ 5 วันแล้วค่ะ สีเริ่มเข้มขึ้นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวคงเป็นสีเขียวมรกตถ้ายิ่งหลายๆวันก็สีก็จะเข้มข้นเป็นสีเขียวมรกตนะคะ ทุกคนแล้วก็หลังจาก 7 วันไปก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ทุกคน 7 วันแล้วค่ะ ภารกิจทำจุลินทรีย์สำเร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปรดผักสลัดค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ